สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ไม่ไม่ขึ้นใช่ไหมคะ โอเค เอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ หลังจากที่ไปประกวดนางสาวนพมาศมาใช่คะ หนูจะมาถามความรู้สึกของพ่อกับแม่กันว่าการที่ได้เห็นหนูนั้น ไปประกวดนางสาวนพมาศแล้วหนูได้ รางวัลที่หนึ่งเออได้ชนะได้เป็น อันนี้กำลังทำกับข้าวเสร็จก็คือเป็นผัดแตงใส่ไข่ค่ะแล้วก็ข้าว กินง่าย ๆนะคะ อืมเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็ มาโทรหาแม่กันค่ะว่าแม่จะรับไหม เดี๋ยววันนี้จะโทรหาแม่ ถามแม่ว่า แม่คะเป็น แม่รู้สึกยังไง คุณพ่อรู้สึกยังไง มีคำหนึ่งที่พ่อเคยพูดกับหนูว่า จะได้เหรอ อืม กินถูกพริก มา โทรหาแม่กันค่ะ ฮัลโหลอยู่ไส
นอนอยู่ห้องงานอยู่ห้อง
อีพ่อเด
ลูกไปสิเด็ก
เฮาหากันไลฟ์สดหาแต่งกินแล้วอีพ่อเด
อยู่อันนั้น
อยู่ส่วนนา
อยู่ดอก ฮะ
หาว่าจะเฮ็ดคลิปท่ามีพ่อว่าอีพ่อรู้สึกจังใดเห็นลูกสาวตัวเองได้ เป็นที่หนึ่งหั้นนะ
ภาพมันเลยภาพมันเฮ็ด
อ่ะถามอีแม่ก่อนมาถามอีแม่ก่อน อีอีแม่เดอีแม่
เอา
คือเฮาเลิกเมื่อคืนนี้เฮาโทรหาอีแม่จักโมงก็คือเมื่อคืนนี้น้องเต็งเลิกจากงานประกวดหันประมาณเที่ยงคืนแล้วมาลอยกระทงอยู่อันอยู่มออีก
เที่ยงคืนเรื่องตีสองคน
เฮาแล้วเฮามาลอยกระทงเฮาว่าเลิกจากงานประกวดแล้วมาลอยกระทงอยู่พี่อีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เฮาอาบน้ำแล้วแล้วเฮาจึงโทรหาอีแม่
กระดึกเตอ
เดิกเดิกเดิกแฮงแล้วอีแม่จังไดดีใจว่าเฮาได้ที่หนึ่ง
แม่หัน ในอันแม่หันหลอ ยินเสียงลูกตึ้งตึ้งโห แม่อันใดเนาะแม่คิดอยู่
อืม
อันแม่คิดว่า
ตอนนั้นแม่รับละ
เออรับแล้วแบบมันตื่นเสียงอันนั้นน่ะนะ
อืม
แล้วแม่แล้วลุกขึ้นมาเบิ่งลุกขึ้นมาเบิ่งแล้ว ลูกส่งวันนั้นมาแล้วแม่ละจังเคยแซดทาบลูกว่านั่นลูกจะว่า แม่บ่คิดว่าลูกกันสิได้บ่ได้เข้าโลกพะนะคิดว่า แบบว่าไป ไปประกวดธรรมดาซื่อๆคิดว่าสิบ่ได้สุดท้ายว่าได้ที่หนึ่งแม่ดีใจขนาดเลย แม่นอนบ่หลับซอดแจ้งเลยแม่
น้องบ๊อบสดแจ้งเลย
เออคือเดดีใจเด้บ่คิดว่าลูกสิเฮ็ดได้หั้นนะ
ดีใจเห็นบ่
ดีใจขนาดเลยอ่า
ดีแล้วมีเงินมีเงินใช้หนี้แม่คุณ
เพราะว่า เพราะว่า ไอ้น้องที่เฮาก็บ่มีผู้ใด ที่สิได้สิได้ไปประกวดแบบนี้แล้วพอได้ลูกใหญ่มาลูกได้ไปประกวดสิแม่ก็ดีใจแล้ว
อืม แล้วเขาตื่นเช้ามานะเห็นไอ้อู้คำเห็นป้าเห็นอาจารย์เห็นหมู่เห็นทางมหาลัยทางคณะยังเอาลงฉันดีใจดีใจแหง <laughs> แล้วทางคณะเพิ่นโพสต์รูปลงกับคณะมนุษย์ของมหาลัยแบบทางทางมหาลัยเพิ่นมหาลัยเพิ่นโพสต์
ผู้ใด ผู้ใดแซ่เจ้าผู้ใดต่อผู้ใดแซ่กัน
อืมนั่นแหละ <coughs> ดีใจอะแท้วะ ดีใจย้อนกำลังใจแหละว่าตรงๆแบบได้กำลังใจแบบทุกคนให้กำลังใจอะแท้ว่าแบบเลยแบบมีแรงบันดาลใจในการย่างหั่นนะ
แม่บ่รู้
ตอนเขาได้ซอดอกไม้เขายิ้มแบบแห้งยิ้มบ่หยุดเลยเขาอะนะ ตื่นเช้ามาเจ็บกลางแหละ เจ็บและเจ็บว่ะ
ยิ้มตลอดสามสี่ชั่วโมง
เออเนี่ยว่ายิ้มได้ยิ้มตลอดได้แบบจนเจ็บนะ โซการแสดงอีกป๊าด เพลงลาวจัดไปเลย มันเป็นเพลงลาวเป็นเสียงแคนที่แบบมันเป็นทางอีสานผสมเพลงลาวเลยนะมันก็เลย น่าจะถึก
ดีแล้วไอ้ฟ้อนเป็นนะ คนเป็นแสนเป็นหมื่นลูกยังสู่ฟ้อนได้
ปะ ฟ้อนเลยเนาะ หมอลำเขาเลยแล้วเฮา <laughs> นะลูกสาวอีแม่
เฮียนมาอยู่ว่าเฮียนมาอยู่ว่าฟ้อนหรือว่าห้ามฟ้อน
บ่ได้เหียนเลย บ่ได้เหียนเลย เขาแค่แบบจื้อเฮาอันฮ้องเพลงมันได้อยู่แล้วเด้เฮาจื้อเพลงมันแล้วเฮาฮู้ว่าจังหวะเฮาฮู้ว่าการฟ้อนท่านี้มันหมายถึงหยังท่านี้มันหมายถึงหยังเฮาฮู้บ่ได้เฮาก็เลยแกะท่าใส่ตอนนั้นเลย เพราะว่าเพลงนี้มันต้องฟ้อนหลายคนเด้อีแม่เข้าใจบ่แล้วมันใส่ชุดไทยอีแม่เข้าใจบ่คือถ้าเฮาใส่ซิ่นธรรมดาเฮาย่างไปใส่มาใส่ได้แต่นี่เฮาใส่ชุดนี้ลากดินลากพื้นเลยแล้วแบบว่า กระโปรงแบบผ้าถ่วงมันยาวเป็นยาวแล้วมันย่างย่างบ่ได้เฮาก็เลยแกะท่าใส่เลยหั้นนะ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ก็ดีแล้วการแสดงออก
ทีแรกว่าสิฮ้องเพลงฮ้องเพลงแบบเป็นแสดงค่ะ แต่คิดว่า คนสิแบบบ่อันนั้นดอกเพราะว่าสังเกตเบิ่งแบบ เวทีมันเงียบเหงาหั้นนะบ่อยากให้เวบ่อยากให้เวทีมันเงียบเหงาอยากให้แบบ เวทีมันคึกคื้นแหน่จักหน่อยหั้นนะ อืมให้มันแบบมีอิหยังแปลกๆขึ้นมาแน่สินะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้เฮาก็เฮ็ดความสุดสามารถเฮาส่ำนั้นแหละ แต่สุดท้ายก็ออกมาดี
ดีแล้วเก่งแล้ว
ดีใจบ่แม่
ดีใจแท้
ภูมิใจลูกสาวบ่
ภูมิใจภูมิใจนำลูกแหละ งามได้แม่เนาะ
<sighs> โฮ้ย
คันเตี้ยคันเตี้ยได้แม่นี่คือสิบ่ได้แหละ
คันคันคันเพิ่นได้เว้าว่าหยังก็งามได้แม่ เออก็ย้อนในอีแม่หั้นแหละค่ะบ่มีอีแม่เราก็บ่งามดอก น่ะ
คือตามร้านบ่อน
ไอ้ตามายัง
ดังแม่เป็นหมู่เอาให้ซะ
สงสัยกรรมการสงสัยไอ้ตาลเราย่อลงตัวสงสัยกรรมการอีตนดังน้องตุ๊กที่บอก
ดังแม่เราให้ซะ
อืม คนอื่นบ่งามๆเนาะมันจะพูดงาม ว่าแต่คนเฮาบางทีแบบว่า คนเฮาเนาะแบบ ถึกตาถึกใจเนาะบ่คือกันแม่นบ่ล่ะ คนเฮามัก
แม่มันก็ขึ้นกับคำตอบคำถามมันเดี๋ยวไปกันแหละ
อืมมันขึ้นกับคำตอบอิหยังต่างๆคนเฮาถึกทัศนคติบ่คือกัน
กินข้าวกับอันเดียว
ผัดไข่ใส่ใส่มักแตง
ไม่มักก็กลัวใครสมัครเลย
แซ่บกินง่ายๆ
แบบ
อีพ่อเด้อีแม่เขาเรียกกับยัง
แม่กินครัวผักทอดไข่ดาวก็พอ อัน พ่อตัวเบิ้งโทรโทรทัศน์อยู่เนาคุณนะ
ว่า อยู่นอกแต่
อืม ฮะ
อยู่นอกใส่
อายุนอกเหือนอยู่เหือนน่ะแม่อยู่ในห้องเลย
ก็ไปให้พ่อเอ้ย
เอาไปหาเพราะเสียงโทรทัศน์ดังบ่เป็นอันเดียววะ
เอาก็เออนี่พ่อมาเนี่ยย่างไปหาแล้วก็ถามนี่พ่อบอกเขาว่านี่พ่อบ่นึก
อ่ะอ่ะ เออ
ใช่พ่อ
เอาไปดูเลย เรากิน
<coughs> มาถ่ายคลิปถาม ถามว่า ถามว่า อีพ่ออีพ่ออีพ่อเฮ็ดเฮาได้ที่หนึ่งอีพ่อเว้าได้ได้เกาะตอนแรกอีแม่เว้าให้ฟังอีพ่อเว้าให้เฮาได้ได้
ลืมเลย
โอ้ลืมละ แต่บ่คิดว่าเฮาสิได้แม่นบ่
เออแต่ แต่บ่คิดว่าสิได้คิดว่าเข้าในรอบ สามคนสุดท้ายนี่ก็ดีแล้วพ่อว่าแนวนี้ ความคิดพ่อนะได้
อ่า
เพราะว่า คนประกวดกับนางงามก็หลายคนเด้
มีแต่ผู้งามอีกแม่นบ่
คันได้ เออผู้งามอีกบัดนี้เฮาเข้าเข้าสามคนสุดท้ายก็ถือว่าดีแล้วนะว่าง่ายเลย เออ
แล้วได้ที่หนึ่งมาเป็นจั่งใดบัดนี้ รู้สึกจั่งใด ดีใจบ่
แต่พ่อ พ่อกรีดยางเมื่อคืนนี่พ่อก็คิดว่าว่าลูกน่ะสิได้สามคนสุดท้ายนี้น่ะติดไปได้สามคนสุดท้ายเออในความคิดก็ได้
ตอนคิดอย่างเหรอบ่
อ่าก็บ่คิดว่าจะได้ที่หนึ่งดอก
ตอนแรกเขาก็คิดว่าคันเฮาคันเฮาได้เข้ารอบหกคนสุดท้ายก็ถือว่าดีแล้วนะ
อ่า เพราะว่าคนประกวดคนประกวดนางนพมาศก็แต่ละปีก็มีหลายคนคือกันได
อืมเป็นผู้งาม
เออ เป็นผู้งามอีก
แม่นเป็นผู้งาม งามอีหลีได้อย่างนพมานี่ อืมว่าแต่ลูกอีพ่อก็งามคือกันนะเฮาก็งามคือกัน
เออ
กินข้าวแลงอะไรบ่
กินอะไรดี
บ่ได้ไปคิดยางเอามื้อแลงอีพ่อนะ
พอมื้อแลงนี่เขารอบไปแล้ว
ราคายางเท่าเก่าบ่
ราคายางลงหน่อยนึงลงพันห้าก่อนสิบเก้าพันขาย
อ้อลงพันห้าแล้วมันเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวมันสิลงฮอดประมาณเท่าใดเนาะ
เออมัน เพราะว่าเงินบาทเงินบาทลงเงินดอลลาร์ลงเด
มันเกี่ยวหยังกัน
มันทอง ทองคำลงเด
อ๋อทอราคาทองลงเงินบาทลงอะไรลงก็เลยก็เลยลงนำสิวะ
เออราคายางก็เลยลงนำ
แล้วสมมุติว่าเงินบาทเงินอีหยังขึ้นกะราคายางขึ้นนำสิวะ
เออขึ้นนำ
อืม
มันขึ้นอยู่กับเงินบาทเฮาเด้คันเงินบาทเฮาแข็งขึ้นแล้ว เศรษฐกิจอยู่ลาวนี่ก็แข็งขึ้นนำนะว่าง่ายซะ
อ๋อเข้าใจละสนะเออเออเออ
อ่า
แล้วยางออกดีอยู่วะ
เพราะว่าเงิน เงินดอลลาร์เงินดอลลาร์ก็ลงดิ
อืมเงินดอลลาร์ก็ลงเงินเงินดอลลาร์ก็ลงเงินบาทก็ลงทองก็ลงว่าซั่น
เงินดอลลาร์ อ่า เงินดอลลาร์ลงแล้วก็ ทองคำลง พวกสินค้ามันก็เลยลงนำแต่ว่าสินค้าบริโภคเนี่ยบ่ลงเลยมันเพราะว่าสินค้าบริโภคขึ้นแล้วเด้ขึ้นแล้วบ่ลงเหรอ
อืมแม่นสินค้า
ไม่ได้ผิดเออ สินค้าเกษตรนี่ลง เกษตรนี่ลง
อืม โอ้เสียงไทเกอร์เนาะ หึ ไทเกอร์เอ้ยไทเกอร์บ่คิดฮอดตุกแน่หวะ บ่ ไทเกอร์บ่คิดฮอดตุกแน่หวะ อ้าวพ่อซั่น เท่านี้แหละเสียงเพลงไทเกอร์เขา
ไม่หยัง
อ่ะเท่านี้แหละเฮาเสียงเพลงไทเกอร์เด้เข้ากล้อง
เอาอยู่วะ
อืม มีหยังมี
ก็บ่ได้เปิด
อิหยัง
ก็บ่ได้เปิดแห้งนะเสียงเพลงแต่ว่ามันอยู่ใกล้โทรศัพท์คือว่า
เออ
แล้วได้ได้ที่สองแหละเพิ่นเพิ่นอยู่โรงเรียนใดสันได้ที่สอง
เพิ่นเรียนจบแล้วเพิ่นเรียนจบปริญญาตรีแล้วอยู่โรงเรียนมหาลัยราชภัฏอยุธยา
โอ้แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเรียนจบแล้วเนาะ
อืมอายุยี่สิบสามปี
เออเพิ่นเป็นรุ่นพี่แล้ว
แม่น เป็นเอื้อยเฮาตั้งว่าห้าปีพู้นเนาะ
วันนี้นางงามที่มาประกวดนั่นมีแต่นักศึกษาเพิ่นว่า
นักศึกษาในนักเรียนในเพิ่นเอาแต่สิบห้าปีฮอดยี่สิบเก้าบ่ยี่สิบเก้า สามสิบ
โอ้ เพราะว่าประกวดนางนพมาศมีปีละเทื่อเด้อ
แม่น
ปีปีละเทื่อเท่านั้นได้ลอยกระทง
อืมปีละเทื่อ อยู่ลาวบ่มีประกวดเนาะ
อยู่ลาวเราบ่มีมีแต่ลอยกระทงซื่อๆแต่ว่าบ่มีการประกวดเพราะว่า
แล้ว ลาวกับไทยก็ลอยกระทงบ่พร้อมกันอีก
เอ่อลอยบ่พร้อมกันอีก
อืมแม่น เฮ้ย ยายน้อยก็ได้มาละอื้อ ปีนี้ เห็นเห็นหมู่คู่เห็นญาติพี่น้องเห็นอาจารย์เห็นทางมหาลัยแชร์กันอู้ดีใจขนาด
อ๋อ เออผู้ใดก็เบิ่งดี ใดก็เบิ่ง
ภูมิ
มาเฮือนก็มานำแหน่ถ้วยรางวัล
เออเออเสียไปนะภูมิใจบ่
โอ้ก็ภูมิใจแล้วเนาะ พ่อก็ภูมิใจแล้วเนาะเพราะว่าก็บ่คิดว่า ลูกสาวสิ ไปประกวด นางงามได้เนาะ
แนวคนกะโลกกะเลกเนาะ เอฟ ซี ก็จะบ่เชื่อ อีพ่อเชื่อบ่พอตอนตอนเฮาซ้อมอะนะเฮาล้มจนหัวเข่าเฮาเน่าเบิด
เออล้มแล้วบ่ลึงใส่ส้นสูงอีก
สูงแท้สูงว่ะพี่
เออ อาจารย์ผู้เพิ่น ทางอาจารย์ผู้เพิ่นพาไปประกวดเพิ่นก็สิดีใจนำแหล้วเนาะ
อืม
อืม ตั้งความหวังไว้ดีอาจารย์
แม่นแหละ ทุกคนก็มีความหวังหั้นแหละ
ไปประกวดนางงามนี่ส่งโรงเรียนละคนหนึ่งว่ะ
ประกวดอ้อแล้ว มันขึ้นกับตำบลนะ
โอ
พัน้ ไปในนามของไปในนามของอ่านั่นนั่นนี่นี่ก็ได้คือกัน
นามตำบลนามมันเพราะว่าประกวดนางนพมาศนี่เพิ่นบ่จำกัดเด้เพิ่นเปิดโลกกว้างไหน
อืมแม่น
อยู่อยู่ไสก็ไปประกวดได้
แม่นแหละ อยู่ไทยนี่แบบคักเนาะแบบมีงานนั่นงานนี่เนาะ
อืมไทยเพิ่นรักษาประเพณีไว้เหนียวแน่นแต่ใดไทยน่ะ
แม่นประเพณียอมรับว่าแบบเพิ่นฮัก
เพิ่นยังเพิ่นยังยึดถือประเพณีเก่าๆไดคือลอยกระทงสิเข้าพรรษาออกพรรษา
อืม
ปีใหม่สงกรานต์เพิ่นยังยึดถือไว้ดีไดไทย
แม่น
อ่า
แล้วก็แบบเฮาเห็นมันงานเฮาไปงานหั้นนะแต่ละคนใส่ชุดแบบว่าใส่ชุดไทยอะนะป๊าดแบบผู้ชายก็แต่งตัวคือทหารแบบคือในสมัยกรุงศรีอยุธยาคืออยู่คืออยู่ในสมัยอยุ
เออ เออนั่นแหละเพิ่นน่ะเพิ่นยึดถือประเพณีเก่าๆไว้เด้
สุโขทัยนี่แหละ อืม
เออเพิ่นก็การแต่งตัวก็เบิ่งโลดประเพณีเก่าๆสมัยก่อนเพิ่นสิเป็นจั่งซั้นแหละประเทศไทย
แม่นบ่
อืมเฉพาะมื้ออันลอยกระทงจั่งซี้มีแต่คนงามๆไดลอยกระทง
แม่นมีแต่ผู้งามๆแท้เดะ
มีแต่คนงามไดลอยกระทง
มีแต่ผู้งามๆแล้วก็สุดยอดเลยชุดก็บ่งามๆนะชุดผู้ชายชุดเหลือปานย้อนยุคบ่เข้าดำเขี้ยวเลย
อืม อ้าวบ่ได้ทายาว่ะ
บ่ได้ทาซ้ำบวมเขี้ยวเลยเห็นบ่ลมลมเกือบย่องบ่สูงๆ
ตอนนั้นประเทศไทยมันสิดังกว่านั้นต่างชาติสิมาเที่ยวประเทศไทยหลายกว่าเนาะเพราะว่า
เนาะ สังเกตเบิ่งงานลอยกระทงนี่ต่างชาติมาหลายอีหลี
เออเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นยังยึดถือประเพณีเก่าๆไว้ตลอดฮอดลูกฮอดหลานเด้
อืมแม่น
ต่างชาติเห็นต่างชาติบ่เคยเห็นบัดนี้ต่างชาติสิมาเบิ่งหลายเดะต่างชาติ
แม่นเป็นประเพณีที่แบบว่าต่างชาติแบบให้ความสนใจขนาดเลยนะ
อืมให้ความสนใจหลายเดะ
สุดๆแต่ก็ม่วนดีเป็นประสบการณ์
โอ้หาโอกาสยากได้ดีแท้อาจารย์เพิ่นยังให้โอกาสเราไปประกวด
อืม
เพราะว่าคันบ่มีครูบาอาจารย์เราก็บ่ได้ไปประกวดเพราะว่าเพิ่นแนะนำเพิ่นสอนเด้
แม่น
อืม
ดีแล้วมาเรียนอยู่ไทยนี่เราได้ไปมีโอกาสไปนั่นนี่บ่ไกลหลาย
โอ้อยู่ไทยนี่เพิ่นเปิดโลกกว้างได้สอนให้คนเก่งๆหลายเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นพัฒนาไปไกลเดะประเทศไทยบ่เห็นนักเรียนบ่มีแต่ผู้เก่งไดนักเรียน
แม่น มีแต่พวกเก่ง
อาจารย์ก็เก่งอีกอาจารย์ก็ได้
ๆอืม
เก่งเก่งอาจารย์เก่งเด้นักเรียนก็เก่งไปนำอาจารย์สอนดี
แม่นแหละ
แล้วประกวดนางนพมาศเนี่ยก็สิเป็นงานขึ้นปีใหม่บ่ได้บาดเนี่ยนะอันจักหน่อยกินปีใหม่อีกไทยงานขึ้นปีใหม่อัน
ปีใหม่แล้วก็นางสงกรานต์อีก
เออปีใหม่แล้วก็สงกรานต์
นางสงกรานต์นี่มีประกวดอีกบ่บ่มีติ
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเด้อพอเป็นบางก็บ่ส่วนมากบ่มีดอกสงกรานต์
เนาะ
เออสงกรานต์ปีใหม่บ่มีดอกเป็นบ่ค่อยมีบ่มีดอกมีแต่ส่วนมากมีแต่ลอยกระทงนี่แหละ
แม่นงานลอยกระทงเนี่ยเป็นเป็นงานค่อนข้างเอา คนแต่งตัวเป็นประเพณีไทยคักเลยก็คืองานลอยกระทง
ทั่วประเทศเลยได้งานลอยกระทงไทยจัดทั่วประเทศเลยเด้
ทุกอำเภอเฮ้ยทุกตำบล
เออ ทั่วประเทศเลยได้งานลอยกระทงเฉพาะมื้อนั้น
แม่น
ก็ดีใจแหล้วพ่อพ่อเห็นเฟซแต่เช้าๆนี่พ่อก็ยังดีใจเนาะว่าโอ้บ่น่าเชื่อว่าลูกลูกเขาอยู่บ้านนอกก็ยังเฮ็ดได้ปานนี้
มีแต่ว่าแบบมีโอกาสเวลาที่เหมาะสมนี่แบบมันเป็นไปได้เบิดทุกอย่างเลยเนาะ
อืม แล้วใดก็อย่าให้เราตั้งใจเรียนขยันนั่นแหละอดทน
อ่าฮะ
อืมตัวใดบ่ดีเราก็บ่เฮ็ดเฮ็ดแนวดีๆหั้น
อืมโดย
ตกตำแหน่ง
โอ้ย คิดฮอดเด้เนาะ
นอนละ
รับเราไทเกอร์
รับละบ่ได้นอนช่วย
อยากเอารางวัลอยากเอาอันนี้มาให้อีแม่เบิ่งเด้เนาะเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเด้อ นี่แม่
เออ อันนี้ถ้วยมั้
แม่นเด้
อันนี้สายสะพายอ่ะ
เด้แม่น
เอามาไว้บ้านค่ะพี่บัดนั้นแล้วเอามาไว้กับอันโลฮะ
อืมแล้วก็โล YouTube ฮะ
ຝາກມາບໍ່ໄດ້ອ່ະ
บ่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 ฝาก ยามบ่ฮอด แล้วแม่ อันนี้ประกวดเบอร์สิบ
อืม
ประกวดหมายเลขสิบ
น้องตุ๊กตา
เออเพิ่นเอิ้นชื่อเฮาตุ๊กและน้องตุ๊กตา ซื้อตุ๊กตาซื้อ
ใส่ชื่อ
ไปเพิ่มให้เฮาตุ๊กตา
ใส่ชื่อ ตุ๊กตาลูกก็ใส่ชื่อตุ๊กตาเลยนะ
น่าฮักเลยเนาะตุ๊กตา
อืมตุ๊กตา
อืม เนาะแม่นอนซะเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน
ไลฟ์สดแล้วล่ะ
แล้วส่วนใน TikTok อะเออ อันนี้น้องตุ๊กโทรหาแม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถามความรู้สึกของพ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่ก็ดีใจ ซึ่งพ่อก็ <laughs> ทุกคนไม่ค่อยคิดว่าหนู คือหนูหนูไม่ได้สวยขนาดนั้น ทุกคนเข้าใจไหมคะ หนูก็ไม่ได้ว่าหนูสวยขนาดนั้นแล้ว คือหนูก็คิดว่า เออ หนูแบบติดแค่หกคน หนูก็ดีใจมากแล้วค่ะ พ่อแม่ไม่ต้อง พ่อแม่ไม่ต้องให้ความหวังอะไรมากนะคะ อย่างเงี้ย หนูก็บอกพ่อกับแม่ว่าหนูจะทำสุดความสามารถ แค่ติดหนึ่งในหกหนูก็ดีใจแล้วค่ะอย่างเงี้ย เออพ่อกับแม่ว่าเออเออทำสุดความสามารถได้ที่แหละก็เอาอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แล้ว <coughs> คนในครอบครัวที่รู้อ่ะก็คือพ่อพ่อไปทำงานแต่เช้าแล้วจับโทรศัพท์ไงคะพ่อลุกตื่นไปกรีดยาง แล้วก็มาเห็นพี่เฟยลงเฟซแล้วแท็กหนูว่า ได้ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แบบพ่อแบบ พ่อมาถึงบ้านพ่อบอกว่า พ่อบอกแม่ว่าฮะ ตุ๊กแต่บ่คิดว่าบ่คิดว่าสิได้อะ <laughs> บ่คิดว่าสิได้เลย อืม นั่นแหละทุกคนคือแบบบ่คิดว่าสิได้อีหลีคือพ่อกับแม่ก็ยังบ่คิดนะเพราะว่าคนงามหลายแล้วแบบ คือน้องเต่งก็แบบบ่ได้งามปานนั้นแล้วแบบพอแบบไปป้าแบบตัวเองได้รู้สึกแบบ <gasps> อีหยังเธอทำได้เธอได้เหรอแบบงงเลยแล้วแบบแบบตอนได้คือแบบโอ้ โหไปเอาได้นี่หว่าอย่างเงี้ย แต่ว่าคนงามหลายแบบคนงามแต่ละคนแสดงความสามารถแบบ <laughs> อย่างสุดยอดเลยนะคะน้องเตงก็แบบโอ้ไปแหละล้ำโตเรเตเรแบบถามว่าอายไหมความรู้สึกตอนนั้นคือไม่มีคำว่าอายเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า รู้สึกว่า มันมันมีความสุขทำให้เต็มที่แบบเหมือนว่าเวทีนี้เป็นของเราละเราโชว์ออกไปเถอะอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะอืมแบบทำเต็มที่เถอะแบบอยากจะพูดอะไรแล้วทำไมเราเลือกเพลงนี้ก็ หนูจะเป็นคนที่พูดไม่เอาใจไม่คนไม่ค่อยเอาใจคนเวลาพูดก็จะพูดตามความเป็นจริงว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้แล้วมันทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาเต้นในบนเวทีไทยอย่างเงี้ยค่ะแบบอืมก็เลยพูดว่าอ๋อมันเป็นเพลงนี้นะคะมันมีผสมผสานของคำว่าอีสานที่เป็นเสียงแคนเป็นเสียงอะไรประกอบกันมันเป็นเสียงดนตรีที่มันผสมผสานกันมันเป็นออกมาแล้วมัน smooth แล้วมันแบบหนูอยากโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยคือเพลงแบบที่แบบออกมาแบบ คือทุกคนก็สามารถที่จะมาเต้นได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือแบบผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เด็กผู้ใหญ่ก็คือแบบสามารถที่จะมาเต้นมาอะไรได้เงี้ยค่ะแบบมา enjoy ได้เงี้ยค่ะแบบเป็นเพลงที่แบบใช้ในวันงานต่างๆก็ได้เงี้ยค่ะทุกคนก็เป็นเพลงที่แบบเลือกมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะที่เรียกว่าจะร้องเพลงแต่ว่ากลัวเวทีเศร้าเกินไปนะคะเพราะว่าเป็นเพลงเศร้ากลัวเวทีเศร้าเกินไปก็เอาเพลงนี้แหละวะอย่างเงี้ยแบบใส่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ กลืนน้ำลายก่อนขึ้นบอกว่า อืมทำได้อย่างเงี้ยก็เลยโอเคเต็มที่ enjoy ไปกับคนเดียวก็ให้คนมองมาที่เราอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีแล้วก็ดีใจที่แบบพ่อแม่ก็แบบโอ้พ่อแม่ก็ไม่น่าเชื่อพ่อแม่ก็ดีใจก็ดีใจแล้วก็ตื่นเช้ามาเห็นแบบโอ้หลายๆคนแชร์เห็นหลายๆคนทักมาให้แบบโอ้เก่งมากให้กำลังใจอย่างเงี้ยแบบ รู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็แบบโอ้คนไทยแบบหนูได้เห็นแบบคนไทยไปให้กำลังใจแล้วก็ได้เห็นหลายๆอย่างคือแบบโอ้โหแบบ ปลาบปลื้มปิติมากๆนะคะทุกคนแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่หนูอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแต่เอาไว้เป็น อี พี หน้าเดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเกี่ยวกับงานประกวดงานลอยกระทงหนูได้เห็นและได้เรียนรู้อะไรบ้างเดี๋ยวหนูมาเล่าให้ทุกคนฟัง อี พี หน้านะคะก็ อี พี หน้านี้ทุกคนอาจจะไม่เคยฟังจากสิ่งนี้ที่จากที่น้องเตงคิดเลยว่า ไม่คิดเลยว่าน้องตุ๊กตาจะคิดอย่างนี้ หนูจะเล่าให้ทุกคนฟังจริงๆว่า ทุกคนจะได้รู้ว่าความจริงของที่หนูได้ไปประกวดแล้วหนูได้เห็นอะไรแล้วหนูมีความคิดยังไงเพราะนี่เป็นเวทีแรกของหนูที่หนูได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสได้ไปขึ้นได้ไปเป็นนางสาวนพมาศในตำบลอย่างเงี้ย แล้วก็หนูได้เรียนรู้หลายอย่างมากทุกคนต้องรอดูว่าเนี่ยสาวลาวคนเนี้ยที่เติบโตมาในลาวเนี่ยได้มาประกวดนางสาวนพมาศที่ไทยแล้วได้รางวัลชนะเลิศ หนูมีความรู้สึกยังไงหนูได้เห็นได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับประเพณีไทย แล้วมันทำให้หนูเรียนรู้แบบโอ้โหประเทศไทยที่แบบ มันยิ่งกว่าที่เราคิดอีกแบบมันยิ่งแบบเปิดกว้างมากอะค่ะคือเป็นอะไรที่แบบโอ้โหให้โอกาสแบบสุดๆเลยอะทุกคนคือแบบ สุดยอดจริงๆทุกคนเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่แบบสุดยอดแบบสืบสานกันมาตั้งแต่แบบสมัยสุโขทัยอะเนาะเรื่องราวของนางนางนพมาศตั้งแต่สมัยนั้นอะเท่าที่ทุกคนรู้เนาะนางนพมาศนี่เขาเป็นคนที่เก่งฉลาดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะสามารถสร้างจากแบบเออสิ่งวัสดุจากธรรมชาติมาลอยกระทงในวันงานแทนอะไรเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่แบบหนูเข้าไปฟังเข้าไปฟังแล้วแต่ก่อนหนูก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับนางเงือกของพม่าเพราะว่าที่ลาวไม่มีการประกวดแบบนี้หนูเข้าไปดูแล้วโอ้ แสดงว่านางนพมาศเขามีเรื่องราวเรื่องเล่าที่แบบเก่งมากมากเลย หนูก็คิดนะคะว่าคือจริงๆแล้วอะคือมันเป็นเรื่องของเรื่องของที่ว่าเป็นประเพณีตั้งแต่สมัยก่อน แล้วเราก็ต้องเอามาควบคู่กับศาสตร์สมัยใหม่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคือโลกเรามีการพัฒนาขึ้นเราต้องคืออนุรักษ์ไว้เหมือนเดิม อนุรักษ์ให้มันเป็นแบบเดิม แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงโดยการที่ว่ารักษาสิ่งแวดล้อมหลีกเลี่ยงการอ่าเป็นมลพิษทางอากาศในการลอยกระทงในการทำอะไรต่างๆ เพราะว่าการเป็นมลพิษเป็นมลพิษทำลายสิ่งแวดล้อมมันก็จะเป็นทำลายป่าที่อยู่ในน้ำคนที่เรารักหรือว่าคนชุมชนที่อยู่ในละแวกนั้น ใช่ค่ะนี่ก็แบบเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าโอเคนี่แหละแบบเป็นอะไรที่แบบต้องต้องเรียนรู้ต้องแบบเราต้องเรียนรู้เราพร้อมที่จะปรับอะไรที่แบบว่าโอเคมันมันมันทำลายนะเราก็ปรับเปลี่ยนให้มันให้มันแบบดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะแล้วก็อีกอย่างนะคะหนูก็เชื่อว่าหนูเชื่อว่าประเพณีไทยเป็นประเพณีที่ดีงามมากแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ที่แบบสุดยอดอะแล้วแบบต่างชาติแบบก็แบบเห่อเหิมกันเข้ามาแบบมาเที่ยวในวันสงกรานต์ในวันลอยกระทงอย่างเงี้ยในประเทศไทยเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าขนาดต่างประเทศที่เขาไม่มีไม่รู้จักเลยเขามาเพราะความชอบของว่าเออประเพณีไทยเขาสวยงามนะแล้วต่างชาติก็มาใส่ชุดไทยอย่างเงี้ยค่ะแบบโอ้เป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วแบบโอ้มัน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 อย่างนี้จริงๆนะอะไรมันดีจริงๆเนี่ยค่ะก็ดีใจนะคะทุกคนน้องเตนก็ขอบคุณอาจารย์แล้วก็พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงโอ้เรียกพี่เลี้ยงอะไรเพราะว่ามันตามจริงก็เรียกพี่เลี้ยงแต่ว่าพี่อเฟยพี่โบแล้วก็เอ่อน้องของพี่โบนะคะเราเองก็ดีใจที่แบบอาจารย์ได้แบบช่วยเหลือในการแบบได้การไปนะคะก็ดีใจมากๆเลยแบบได้ไปประกวดเวทีแรกครั้งแรกอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ชนะเลิศแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยทำได้ยังไงคะทุกคนทำได้ยังไงแบบกล้าแสดงออกมากเลยอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนเลยที่เป็นคนไทยที่ให้กำลังใจพี่ๆทุกคนด้วยเช่นกันนะคะขอทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครบจิตไปได้ความไข้ยังมีขอยิ่งมั่นขวัญยืนเด้อสาธุเดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มละจะได้มีเวลาไลฟ์สดคุยกับทุกคนเดี๋ยวเต้ขอตัวไปก่อนนะคะสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย